สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Geek Gadget นะครับวันนี้จะมาพูดถึง gadget ที่ เด็กผู้ชายหลายๆคนไม่ต้องเด็กก็ได้ครับ ผู้ชายหลายๆคนแล้วกันนะที่ เป็นคอนเทนต์กันดังมากๆเมื่อช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยว่านี่คือ สิ่งที่ทำให้เขามีความสุขที่สุดนะครับซึ่งในปี 2024 แบบนี้นะ ยังเป็น gadget ยังเป็นสินค้าที่เด็กผู้ชายเนี่ยยังอยากจะได้หรือเปล่านะ หรือว่าชายแท้อย่างพวกเราอะไรยังอยากจะได้หรือเปล่านะเอามาเป็นเครื่องกรองฝุ่น <laughs> Air Purifier นะครับประดับบ้านยังเป็นสินค้าที่ทำหน้าที่นั้นได้ดีหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะตัวที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดอย่างตัว PS5 Slim นะครับตัวบางที่เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานมากนะก็ เข้าตลาดเรียบร้อยแล้วก็วันนี้มาพูดถึงเรื่องของราคาหรือว่า เป็นสินค้าที่ยังน่าซื้ออยู่หรือเปล่านะครับพร้อมเช็คราคาในตลาดล่าสุดว่า ราคามันเป็นยังไงก่อนอื่น เรามาดู ข้อมูลที่อยู่ในเว็บไซต์ของ PlayStation ก่อนนะครับตัว Official นะครับว่า เขาพูด ชูโรง Product เขายังไงบ้างนะครับ ก็ตัว Slim เนี่ยก็คือตัวที่โชว์อยู่ให้ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับก็ หน้าตาเหมือนเดิมแหละแต่ว่า ขนาดเนี่ยเล็กลงค่อนข้างเยอะเลยนะครับทั้งส่วนสูง ทั้งความหนานะครับแล้วก็เรื่องของน้ำหนักที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนจะไม่ได้เป็นเครื่องกรองฝุ่นที่เราเห็น กันในโซเชียลก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาเราจะอวดกันนี่เราก็จะวางข้างๆทีวีใช่ไหมขนาดมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็ค่อนข้างที่จะดึงสายตาพอสมควรนะ ใครที่มีอีกเครื่องหน้าตาแบบนี้ มาตั้งอยู่ข้างทีวีนี่เป็นอะไรที่แบบ สวยอะมันสวยอะมัน พรีเมียมมันเป็นของที่แบบของมันต้องมีอะนึกออกไหม แต่วันนี้เนี่ยมันเล็กลงแล้วมันเล็กลงมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับแล้วก็มาเทียบสเปคกันกับตัวเก่าด้วยนะครับตัว PS5 ปกตินะครับซึ่ง PS5 Slim เนี่ย เปิดตัวมา2รุ่นเหมือนกันเลยนะครับก็คือรุ่นที่เป็นดิจิตอลหรือว่าเล่นออนไลน์นะซื้อเกมผ่านออนไลน์อารมณ์เหมือน ซื้อเกมปุ๊บแล้วมันจะฝังอยู่กับ ID เราไปตลอดกาลนะครับ กับอีกรูปแบบหนึ่งที่ ถือว่า Play Safe แล้วกันคือ เป็นรุ่นที่แบบ disc หรือว่าเสียบใช้แผ่นได้ซึ่งยุคนี้จริงๆมันไม่มีแล้วแต่ว่า disc เหล่านี้มันยังคงผลิตได้แล้วก็ มันยังคงมีมูลค่าสำหรับการที่ นำไปขายต่อได้ในเป็นเกมมือสองเล่นเบื่อแล้วก็นำไปขายต่อได้ก็จะได้ค่าเสื่อมราคากลับคืนมา ระดับหนึ่งนะเหมือนอารมณ์เหมือน เกมที่มันเป็นเกมคลาสสิกเกมพรีเมียมเกม Executive อย่างอ่ะถ้านึกถึงเกม PS4 สมัยก่อนก็จะเป็นพวกเกม God of War อะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นเกมได้รางวัลนะ Last of Us อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ พอเราเล่นเบื่อเนี่ยมันคอนเทนต์มันก็หมดครับ มันไม่ใช่เกมปีต่อปีเนาะ คนที่อยากจะเล่น เป็นมือสองเนี่ยก็ยัง ประหยัดได้นะก็ขายในราคาที่แบบลดมา 40% 30%เพื่อที่จะแบบ ซื้อประสบการณ์เหล่านั้นในราคาที่ไม่ได้แพงมากก็บางคนก็จะมองในมุมนั้นไปนะครับสำหรับตัว disc นะ ส่วนคนที่แบบซื้อดิจิตอลยาวๆก็ดิจิตอลเนี่ยมันราคาเวลามันเขาขายกันในออนไลน์ มันก็จะมีแบบช่วงลดราคา 10% 5%หรือถ้าแบบเกมผ่านไปสักพักนึงก็ได้แบบราคาที่แบบไม่ถึง1,000 บาทเงี้ยก็ถือว่าแล้วแต่มุมมองแล้วกันว่าใครที่จะซื้อแบบไหนนะครับ ก็ตอบโจทย์ทั้ง 2 แบบแต่ว่าสเปคเนี่ย จะเป็นยังไงในตัว Slim แล้วก็มีอะไรอัปเกรดมาบ้าง หรือไม่มีอะไรอัปเกรดเลยมาพูดกันนะครับ นี่คือดีไซน์ต้องบอกว่า play like never before นะครับ เล่นเหมือนไม่เคยเล่นมาก่อน <laughs> จริงหรือเปล่านะจริงหรือเปล่า ตอนนี้เกมมันเยอะมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันด้วยนะครับ ก็จุดเด่นเขาคือ lightning speed นะครับ ก็คือการ ส่งข้อมูลที่รวดเร็วนะ เมื่อก่อนนี้เวลาเราโหลด map อะไรที่แบบเล่นเกม Open World อะโหลด map ทีนึงนี่ รอกันโหตูบนะ PS4 PS3 เมื่อก่อนโอ้โหโหลด map กันนานมากเดี๋ยวนี้ก็คือแบบ เปิดประตูเข้าไปฟุบแทบจะแบบไม่ต้องโหลดแล้ว เพราะว่าฮาร์ดดิสก์ที่เขามาเขียนเนี่ยจะเป็นตัว Ultra Speed SSD นี่นะครับ ก็คือตัวที่นำมา ใช้ใน PS4 นะครับ ก็รวดเร็วนะครับ Breathtaking อันนี้ไม่รู้อะไรนะก็แบบ เรื่องของกราฟิกที่มันสวยงามนะ ก็ แล้วก็มี Adaptive Trigger ตัวนี้ผมได้สัมผัสมาแล้วนะ เกมวันนั้นผมเล่นเกมด้วยจอย PS4 นี่แหละ นะครับ แล้วก็ปุ่ม แอนะล็อกข้างหลังเนี่ยให้ฟังเสียง ปุ่มแอนะล็อกข้างหลังเนี่ย มันจะ trigger ได้เหมือนเป็นไกกลไกปืนอะสมมติว่าปืนที่มันขัด หรือว่ายิงปืนที่เป็นปืนลูกซองอย่างเงี้ยเออมันก็จะได้ feeling แบบ มีแรงต้านเล็กๆ เออเขาก็ส่งข้อมูลมาให้จอยเราแล้วให้จอยเราตั้งค่านะ config จอยเราให้เป็นอีกแบบหนึ่ง ก็ feeling เพิ่มประสบการณ์อะเพิ่มประสบการณ์นะครับ ส่วนกราฟิกไม่ต้องพูดถึงนี่น่าจะเป็นเกมคอนโซลที่ สู้ PC ไม่ได้นะ PC ตัวท็อปเนี่ยพวกแบบ พวกที่มันมี GPU มีกราฟิก มีพวกการ์ดจอโหดเนี่ยก็สู้ไม่ได้หรอกครับ แต่ว่า เกมคอนโซลมันคือเกมคอนโซลครับ เรานั่งดูหน้าจอใหญ่ๆ 4K นะ เรานั่งเล่นกับโซฟา นะ feeling มันจะไม่เหมือนกับการมานั่งกับ หน้าจอคอมพิวเตอร์อ่ะเออแล้วแต่คนชอบแล้วกัน แล้วแต่คนชอบแล้วกัน แต่ว่าเกมคอนโซลก็จะมีกลุ่มลูกค้าของเขานะครับ ในเรื่องของ ตัวโปรโมทเนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะได้เห็นแล้วแหละว่ามันโปรโมทโหดขนาดไหนนะ ก็ไม่ต้องไปทบทวนนะครับ ก็มีเกมตอนนี้ออกมารองรับเยอะมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ในส่วนของเกมเนี่ยก็ ผมยังมองว่า ไม่ได้เยอะอะไรนะตอนนี้นะ 2024 เปิดตัวมาหลายปีแล้วก็ยัง ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะ นี่ ชูโรงด้วยตัวนี้เลยครับ Console Exclusive PS5 Games from PlayStation Studios ก็ The Last of Us 2 นะครับ ทำการ Remaster จาก PS4 Pro เมื่อ ปีก่อนหน้านะ ตอนที่แบบเกมมันเสร็จแล้ว แต่คอนโซลมันยังไม่เปิดตัวก็ปล่อยตอน PS4 Pro ไปก่อน ซึ่งตอนนั้นก็ โอ้ผลตอบรับค่อนข้างดีนะ เป็นเกมที่กราฟิกดีงามพระรามแปดมาก นะครับ แต่ว่า เขาก็ทำ remaster มาให้กับคอนโซล next gen อย่าง PS5 แล้วก็ยังเป็นกระแสที่ดีนะ ภาพค่อนข้าง แจ่มพอสมควรเลยนะครับเขาให้ผมดูให้ใส่อายุ ไม่ใส่แล้วกันนะ <laughs> โอเค แล้วก็ งานกราฟิกนะครับ ก็พอเป็น next gen เนี่ย นอกจากเรื่องที่มันโหลด map นู่นนั่นเร็วนะ โหลดไอเทมเร็วๆ โหลดแบบ วิวไกลๆเนี่ยได้เร็วแล้วเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของกราฟิกที่มัน ดูแล้วมันสมจริงมากขึ้นอ่ะ นะครับ นี่ก็อีกเกมหนึ่งนะครับ แต่เกมนี้ผมไม่รู้จัก เปิดตัวเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เองโอ้ย สักหน่อยไหม สักหน่อยไหม YouTube ก็ได้ สักหน่อยไหม โอ้เขาเล่นกันหมดแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นเกมที่โอ้นี่เขาชื่นชมกันนะไอแฮปซีวิวก็ชื่นชมนะครับ โอ้ไปดูกราฟิกกันนิดนึงไปดูกราฟิกกันนิดนึง อ๋อ Open World เหรอ ตะลุยอวกาศเหรอ โอ้โห อ๋ออลังอยู่นะ แน่นอนครับว่า frame rate กับตัวเรื่องของ frame rate เรื่องของตัว resolution เนี่ยยังไงก็เต็ม max ครับ ถ้าทีวีเราเนี่ยรองรับ 120p จัดเลยครับ หลาย ๆ อย่างต้องยอมรับนะ ทีวีต้องรองรับนะครับ สาย HDMI จะต้องเป็น gen ที่รองรับตัว 4K 120 เฟรมด้วย นะครับ ที่จะได้ประสบการณ์แบบ จอนุ่มจอนุ่มนะครับ วันนี้ผมดูผ่าน YouTube ก็คงไม่ได้แบบ เท่ากับไปเล่นเองนะ เขาเป็นเกมที่เขาชูโรงพอสมควรเลยนะครับ อ่ะมีเกมอะไรอีก Find More Out นี่ครับ Spider-Man นี่ก็เป็นเกมที่สุดยอดนะ คอนเสิร์ตสิ่งที่เราต้องมานั่งคิดกันด้วยก็เรื่องของ PlayStation Plus นะ ที่ต้องจ่ายรายเดือนให้เขา มันก็จะได้พวก ไอเทมต่างๆที่พิเศษนะแต่ว่าเล่นออนไลน์นี่ผมไม่รู้ว่า Spider-Man ไปเล่นออนไลน์ยังไงนะ น่าจะช่วยกับเพื่อนอะไรเงี้ย God of War Ragnarok นะครับ จริงๆเราน่าจะเป็นการ remaster จากPS4 เหมือนกันเนี่ยครับ Last of Us Part ที่ 1 นะ ก็ remaster มาให้เฉพาะ PS5 นะครับ Horizon นะ Gran Turismo นะเกมรถแข่งที่กราฟิกโหดสัตว์นะครับ Spider-Man Miles Morales นี่ก็ เป็นเกม co กันนะครับ PS4 PS5 นะครับ Uncharted นะ Returnal คือผมไม่รู้จักเกมได้ไม่เยอะเล่นแต่เล่นบางเกม ผมมาเป็นคอเกม ให้ถ่ายเกมอะไรฟีฟ่าผมเล่นฟีฟ่านะก็เล่น next gen นี่แหละ โอ้โห ก็ โดนด่าเละนะครับ <laughs> คือมันความรู้สึกคนดูไม่ได้ต่างอะไรมากครับ พวกกราฟิกต่างๆ คนเล่นนะจาก PS4 Pro อ่ะ แล้วพอมาเล่น PS5 เนี่ยความรู้สึกไม่ได้ต่างมากมายนะ แต่ว่าก็เขาก็บอกว่ามีอะไรใส่เข้ามาเยอะนะ ไอ้ motion sensor นู่นนี่นั่นนะครับ โอ้ก็มีเกมเยอะแหละจริงๆมีมากกว่านี้นะ แต่เขาก็เอามาพูดกันแค่นี้นะครับอ่ะ find next your next game ไหนดูซิ What do you want to feel คุณอยากจะรู้สึกยังไงอ่ะ เอาเป็น อันนี้แล้วกัน ใช้ศัพท์ยากด้วยผมก็ไม่ค่อยรู้ด้วย Goosebump หน้าขนลุกเนี่ย As a superhero shoot webs นี่ เกมเดียวปะเนี่ย เหมือนเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ปล่อยใย กับอีกอันหนึ่ง as you step อันนี้ดีกว่านี้ผมเดาได้เกมอะไรเดอะ Spider-Man แน่นอน ปึ๊บขึ้นมาครับ Flying Volley เฮ้ย ฟีฟ่าป่ะ นั่นไงครับ โอ้โหไม่น่าครับสมกับเกมที่ผมเล่นจริงๆก็ FIFA FC 24 นะ จริงๆเขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ ก็ เอามาใส่เทคโนโลยีต่างๆ นานานะครับ แถมขายหูฟังผมด้วยนะ มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ ต้องใส่หูฟังเขาเลยเหรอ โอเค ก็เป็นเกมกีฬา ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ จริงๆ แล้วในเกม PS5 แต่ว่าถ้ามันเป็น Exclusive บน PS5 จริงๆ ก็มีอยู่ไม่กี่เกม สักเท่าไหร่นะณเวลานี้ถามว่า คู่ควรแล้วยังผมว่าไปประดับบ้านก็คุ้มแล้วสวยสวยยอมรับว่าสวยนะครับ ก็อ่ะประมาณนี้แล้วกันในส่วนของหน้าเว็บของเขานะ เราไปดูสเปคที่เปรียบเทียบกับ Slim กันบ้างดีกว่า อ่ะผมเอามาจากเว็บไซต์ Laptop Map นะครับเขาทำการเปรียบเทียบไว้ระหว่าง PS5 ธรรมดาที่เป็นแบบดิจิตอลนะ แล้วก็ PS5 Slim ที่เป็นแบบดิจิตอลเหมือนกันนะครับ เพราะว่า จะเป็นรุ่นที่เล็กที่สุดของแต่ละ gen และแต่ละโมเดลแล้วนะครับ ก็ ความต่างจะเป็นยังไงนะครับมาดูเรื่องของ CPU กันก่อนต้องบอกว่า เท่ากันเป๊ะๆCPU ไม่เท่าไหร่ครับ ระยะเวลาผ่านไประดับปีนี้มันควรจะต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะด้วยกฎของมัวใช่ไหม ทุกๆ 16 เดือนนะครับ เทคโนโลยีจะเปลี่ยนเป็น 2 เท่าเสมอนะครับ ไม่รู้ปัจจุบันจะต้องเป็น 2.5 เท่าหรือเปล่า ด้วยซ้ำนะ แต่ว่าด้วยกฎนี้ครับเทคโนโลยีมันต้องเปลี่ยนแบบก้าวกระโดดถูกปะ1เดือนกว่าๆไอ้1ปีกว่าๆเนี่ยต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ว่า มาดู CPU กัน CPU เท่าเดิมนะครับ GPU เท่าเดิมเป๊ะเลย นะครับ อ่ะมาดูแรมบ้างหรือว่า Memory นะครับ ก็เป็น 16 กิกเท่าเดิมนะครับ นี่ตัวนี้เอาไว้ประมวลพวกแบบ map เมิบอะไรที่มันโหลดเร็วนะ เกมที่ Open World จัดๆเนี่ยก็จะใช้นะครับ เกมที่ต้อง มีการประมวลผลในรูปแบบที่มันมีข้อมูลเยอะเนี่ยทำงานพร้อมๆกันหลายๆอย่างเนี่ยก็ต้องใช้แรมเยอะซึ่งก็ยังคงเท่าเดิมนะ Memory Bandwidth อยู่ที่ 448 GB per second นะตัวนี้ก็ยังเท่าเดิมนะครับ สิ่งที่เขาเพิ่มให้มานะครับ นั่นคือ internal storage หรือว่า ขนาดของ hard disk ของเรา นะครับ ที่เพิ่มจากตัวที่แล้วที่เป็น 825 กิกนี่เป็นเลขที่ไม่ใช่เลขฐาน 2 ผมไม่เข้าใจว่าเขาไป ลงตัวมาด้วยตัวเลขนี้ยังไงนะ 825 กิกเนี่ย แต่ก็ เกือบเกือบ1เทแหละ เพิ่มมาให้อีกไม่กี่กิกอะเพิ่มมาให้ประมาณเท่าไหร่300อะ200 นิดๆนะ ในการเพิ่มมาเป็น 1 เทก็ น่าจะเพิ่มได้อีกประมาณ2-3เกมอะนะ ถ้าเป็นดิจิตอลนะ ก็จะหรือเกมหนึ่งด้วยซ้ำนะครับ เกมตัวนี้มันไฟล์ใหญ่มาก นะครับ มาดู I/O ตัวนี้เป็นเรื่องของการอ่านเขียน ฮาร์ดดิสก์นะครับ ตัวเลข เท่ากันเลยนะครับ โอเค expandable storage สามารถใส่ตัว storage เพิ่มได้ไหมก็ได้ทั้งคู่นะครับ เป็นตัว NVMe SSD slot นะครับ ก็ไปหาซื้อมาใส่กันเอาเองได้นะครับ ถ้ากล้าแกะนะ external storage นะครับ เป็นพวก external hard disk ที่เอามาเสียบก็ support ทั้งคู่นะครับ เรื่องของ optical drive นะครับ หรือว่าพวก งานภาพนะ อ่านไปเริ่มตาลายเหมือนกันหมด <laughs> หาจุดต่างไม่ได้ optical drive นะครับ 4K UHD Blu-ray drive นะครับ ตัวแผ่นที่รองรับนะครับ แล้วก็ ไม่สามารถนี่คือจุดต่าง 1 ข้อนะครับ ตัวเก่าเนี่ย ตัวที่เป็น PS5 ธรรมดาเนี่ยไม่สามารถที่จะ ตัวที่เป็นดิจิตอลเนี่ยไม่สามารถที่จะใส่แผ่นได้เลย แต่ถ้าเป็นตัว Slim นะครับเขาให้ option เสริมนะครับในการที่จะซื้อ ตัวอ่านแผ่นเนี่ยมาเพิ่มได้ในราคาเกือบ 4,000 นะครับ ซึ่งก็ไปซื้อตัว disc ไปเลยก็น่าจะ พอๆกัน มาดู performance target บ้างนะครับ หรือว่าคุณภาพในเรื่องของภาพกราฟิกต่างๆ โอ้โห นี่ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี่ ยังน้อยไปนะ มันรองรับ 4K 60p เนี่ยเป็นค่า basic นะครับ แต่ว่าสามารถรันไปถึง 120 เฟรม per second ที่ 8K ได้ นั่นหมายความว่าถ้าคุณซื้อคุณยังมีทีวีธรรมดาเนี่ย ในราคา11,000 12,000 15,000ที่คุณใช้กัน 55 นิ้วเนี่ย ไม่เพียงพอแล้วนะครับ คุณจะต้องอัปเกรดให้มันตอบสนองกับ คอนโซลที่คุณมีเนี่ย ถึง 120 เฟรมนี้ก็ซัดไปเท่าไหร่ละ หลายบาทแล้วนะ บวกด้วย 8K สาย HDMI คุณภาพอีก ก็ ไหนจะเกมที่ต้องรองรับอีกก็คงไม่ได้มีทุกเกมครับที่จะรองรับกราฟิกขนาดนี้ เพราะว่า นักพัฒนาเองที่เขาต้องลงทุนงานกราฟิกขนาดนั้นเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่า มันคุ้มหรือเปล่าที่เขาจะต้องลงทุนงานกราฟิกที่ผลิตมาให้เราเล่นทั้งที่กลุ่มลูกค้า ไปถึงแล้วยังครับ 8K ไปถึงแล้วยังครับ 120 เฟรม นะครับ เรามาดูเรื่องของขนาดบ้างนะครับ dimensions นะครับ นี่น่าจะเป็นจุดสำคัญที่ Slim เนี่ยเขาออกมาเป็นโมเดลที่ 2เขาเรียกเป็น minor change เล็กๆนะ สุดท้ายเดี๋ยวต้องออกตัว Pro ครับ ตามคอนเซปต์ Sony นะ แต่ว่า เขาก็รอจังหวะของเขานะครับ มาดูกันว่า จะลดขนาดได้สักเท่าไหร่นะครับ โอ้โห นี่ครับชัดเจนครับ กว้างคูณยาวคูณสูงนะ จากที่เราเรียนคณิตศาสตร์มานะครับ กว้างคูณยาวคูณสูงนี่ลดไป ระดับนิ้วเหมือนกันนะ เป็นหลายนิ้วเหมือนกันนะครับ นี่โดยเฉพาะกว้างคูณยาวเนี่ย ในส่วนยาวนี่หายไป 2 นิ้วเลยทีเดียวนะ เกือบ 2 นิ้วเลยทีเดียว นะครับ เรื่องของน้ำหนัก อันนี้จริงๆเราไม่ได้เป็นผลนะ เราไม่ได้แบบ portable ใช่ไหมเราไม่ได้ต้องการจะ ยกไปไหนตลอดเวลานะ คนนอกจากแบบไปต่างจังหวัดแล้วแบบอยากจะแบกไปนะ ก็อาจจะมีผลนะครับ น้ำหนักก็ลดลงไป ประมาณ 1 ปอนด์ นะ1ปอนด์กว่าๆเท่านั้นนะ1ปอนด์กว่าๆก็ 1 กิโลเท่ากับ 2.54 ปอนด์นะ เท่ากับว่าไม่ถึงกิโลนะที่ลดไป นะครับ ก็ ประมาณนี้สำหรับตัวสเปคที่ เพิ่มขึ้นมาซึ่งก็ ไม่มีอะไรนอกจากขนาดนะถ้าดูกันจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอ่ะ มาดูเรื่องของ ราคากันดีกว่าในท้องตลาดตอนนี้สำหรับแอปสีส้มที่ พอจะไม่ต้องไป เดินหาซื้อกันนะครับสำหรับตัว Slim นะ เจ้านี้ก่อนนะอยู่ขายได้หนึ่งเครื่องนะครับแต่ราคาค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะครับ มาดูตัวใส่ดิส 19,000นะแล้วก็ตัวที่เป็น ดิจิตอลเฉยๆเนี่ยอยู่ที่ 17,570 ซึ่งนี่ไม่ใช่ราคาสุดท้ายนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็น Shopee Mall แบบนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้โค้ดส่วนลดลดได้ซึ่งตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่มันกำลังลดอยู่นะครับ ก็ลองดูซิ ผมใช้โค้ดกับคอมลดได้ไหม กับคอมใช่ไหม กับคอมลดไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมไปกดตรง โทรศัพท์เนี่ยถ้าเราสั่งผ่านโทรศัพท์เนี่ยมา ผมมี save ราคาไว้อยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเรากดโค้ดเนี่ยเราจะลดได้ 2,000 บาทเลยทีเดียวนะราคาสุดท้ายที่เป็น Shopee Mall นะกับราคาที่เป็น 1,757 เอ้ย570เนี่ย17,570เนี่ยจะมีค่าส่ง75 บาทนะครับลดไป 2,000 ราคาสุดท้าย จะอยู่ที่ 15,645 มีปัญหาในการอ่าน ตัวเลขนิดนึงนะเอาใหม่ 15,645 บาท ซึ่งก็ยังเป็นราคาที่ใกล้เคียงกับในราคากลางนะคือต้องบอกว่า ในท้องตลาดบ้านเราเนี่ยยังคง แข่งขันกันในการหาของซะมากกว่านะครับแต่ว่าราคาที่ได้เนี่ย 16,000 มีทอนเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่นะสำหรับ ช่วงที่เขาซื้อกันในราคาประมาณเนี้ยเนี่ย 35,000 เนี่ยในเวลานี้แพง เนี่ยคุณผู้ชมเห็นปะ นี่ก็คือ Slim เหมือนกันนะถึงแม้จะมีโค้ดลดในร้านนะแต่แบบ นี่คือราคา ที่ชาวบ้านเขาได้กันในช่วงแรกนะครับนี่ 35,000 นะ เพราะฉะนั้นร้านเมื่อกี้แอบราคาดีนะ Slim นี่ 19,000 เลยทีเดียว นี่ 19,000 นี่ได้2จอย 22,000 นะครับ ไปหากดนะเดี๋ยวผมลิงก์เอาไว้ให้นะครับร้านที่ พยายามถูกที่สุดให้คุณผู้ชมแล้วกัน นะ Slim 19,000 ดิจิตอล 17,000 ร้านนี้ 4.4 เนี่ยน่าจะมีส่วนลด ไอ้นี่อยู่นะส่วนลด 44นี่ all voucher นะครับ ถ้ามีส่วนลด 44 เนี่ยที่เราจะลดได้นะครับ50 นี้หมดไปแล้ว 50% นี้หมดไปแล้ว นี่โค้ดส่วนลด 2,000 ถ้าเราซื้อ ถึงหมื่นนะถึงหมื่นอยู่แล้วนะครับ 2,000 นี้ก็ลดไปนะครับ ก็ประมาณ 15,000 16,000นะ ตอนนี้ให้ดูนะครับ ก็ ไม่ถึง 16,000 แล้วนะครับ ราคากลางตอนนี้ อยู่ที่ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ เจ้าตัว PS4 Slim นะครับ โอเค อ่ะ นี่คือภาพทิ้งทวนแล้วกันภาพที่เราจะได้เห็นตอนนี้ก็คือ เรื่องของ ขนาดที่เข้ามาเทียบกันนะครับ ก็ เห็นได้ชัดว่า cover ตรงนี้เปลี่ยนไปนะเขาสามารถที่จะ แก้ได้ด้วยนะที่ผมไปเห็นเขาแบบเปลี่ยนสีได้นะ จะลองแบบ เป็นลูกเล่นนะ ก็คือเหมือนเพิ่มลูกเล่นให้เงินเราออกมากขึ้นนั่นเองนะครับ ขนาดค่อนข้างเล็กลงนะ ซึ่งไอตัวขวาไอตัวเก่าเนี่ยมันดูเป็นเครื่องกรองฝุ่นจริงๆอะ่ะมันมีแบบ เนี่ยที่ดูดอากาศใช่ไหม แต่ก็สวยทั้งคู่อะสวยทั้งคู่ยอมรับว่าปีนี้ดีไซน์มาได้ดูแบบ อวกาศดีอะมันดูแบบตั้งวางคู่ทีวีที่มันเป็นจอใหญ่ มันสมดุลกันนะ ก็สวยดีใครที่ยังชอบอยู่ใครที่ยังรู้สึกว่า16,000เนี่ยเป็นการซื้อเครื่องประดับซื้อความสนุกแบบคอนโซลนะนั่งกับโซฟาเล่นเกมแบบ ดูดีนิดนึงอ่ะมันเป็นความสุขทางใจอ่ะผมไม่รู้ว่า เพื่อนๆคิดกันว่ายังไงนะแต่แบบ ถามว่าเล่นกับคอมอ่ะประหยัดกว่าไหมแน่นอนครับ คอมเนี่ย ลงทุนทีเดียวเนี่ยโหลดเกมใน Steam เนี่ยค่อนข้างที่จะ มีโปรโมชั่นเยอะด้วยนะแล้วก็ ทำนู่นทำนี่ได้ค่อนข้างเยอะนะเติม mod ต่างๆที่มันถูกกฎของเขานะครับก็ทำได้เยอะ แต่ว่าเกมคอนโซลก็คือเกมคอนโซลครับแน่นอนว่าอนาคตจะเป็นยังไงเราไม่รู้นะถึงแม้จะมีเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่แบบคนเริ่มที่จะเล่นในมือถือมากขึ้น เล่นในคลาวด์มากขึ้นนะไม่ต้องมาลงไม่ต้องมาซื้อ ฮาร์ดแวร์แพงๆแล้วเนี่ย ก็เกมคอนโซลจะอยู่ถึงไหนแต่แน่นอนครับว่าณเวลานี้ปี 2024 เกมนี้ยังคู่ควรกับคุณผู้ชมหรือเปล่านะลองคอมเมนต์เข้ามานะแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ นะเผื่อคนสนใจนะครับกับราคาที่ 16,000 มีทอนณเวลานี้นะครับแล้วก็มีของแน่ๆอะไรเงี้ยของแท้ แน่ๆก็ สนใจก็มาลองดูได้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับ PS5 Slim และ PS5 ธรรมดาณปี 2024 ยังน่าสนใจอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ